ดูครับ บนเวที มาวันนี้งวดนี้เสียแชมป์ โอ้ยังอยู่ครับเสียบูญเพชรเชิงชาย จากอาจารย์หน่อยครับบนเวที มีมวยเล็กสลับมวยใหญ่ครับ ดาวลุงศิษย์อาจารย์ใหม่ครับทับเคล้ากันไป โอ้ย เอาแล้วครับ ทีมงานจากจอมพระนะครับแดงน้ำเงินจากอุทุมพรพิสัยครับ โอ้แกเตะไม่โดนครับ โอ้เตะไม่โดนครับไอ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองครับ โอ้ไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้ ยกแรกครับยกแรก ว่ามันทำไมเตะไม่โดนครับ โอ้เพชรรุ่งเรืองนี่มันต้องกัดระยะครับเตะไม่โดน ทีมงานท่าน ผู้ช่วยมานิตแสงเจริญ ทีมงานคุณใหม่สอนองครับ คู่ที่สี่พันนะครับแต่ว่าสามยก แล้วก็จะมีการมอบถ้วยจบจากคู่นี้นะครับอาจารย์หมายจะใครจะขึ้นมอบเดี๋ยวแจ้งมามันมีสองรางวัลครับ มี ศิษย์ดาวรุ่งศิษย์อาจารย์ไหมก็จะมีเดี๋ยวจะให้เสียแชมป์กับเสียบูญ เนาะเดี๋ยวมอบถ้วยให้นักมวยหน่อยเสียแชมป์เสียบูญ เอ่อทีมงานแป๊ะ ป่ายกแป๊ะยิ้ม อ่าเดี๋ยวมาร่วมบันทึกภาพนะครับ เสียแชมป์สจรุวันเสียบูญเพชรเชิงชายครับ อาจารย์ใหม่วันนี้มีถ้วยจาก ครูกันครับเจ้าของค่ายมวยสสุวรรณกัน เเสียบูญกับแชมป์เนาะให้ให้สองรางวัล นี่ครับ อ่ะสายยกเลยครับยกสอง ยกสองครับ โอ้ย โอ้ยเอาแล้วครับ โอ้ยกสองนี่แกใส่ไม่ยั้งเลยครับ เพชรลูกเรือน้ำเงินนะครับขณะที่ทางด้านของ เพชรทองพูนนะครับ ยกสองนี่เป็นไอ้เจ้าเพชรทองพูนนี่เตะหลุดครับ เอา ดูครับหมัดแรกหมัดโอ้ยโดนถีบครับ เพชรทองพูนโดนถีบ โอ้ลื่นลื่น โอ้เอาอีกแล้วครับแข้งขวาครับ มวยเล็กชกสนุกครับ ถือว่าเป็นเอกเล็กๆครับ วันนี้ก็ชมกันทางอากาศนะครับส่งรูปทางไลน์ครับ ยกสองครับแม่ทีคืนครับ หมดอันสองครับ หลังจากจบวันนี้ก็จะมีการมอบถ้วยนะครับ รางวัลนัก มวยยอดเยี่ยมนะครับเบิกบานลูกเมืองเพชรนะครับมีใบใหญ่ แล้วก็จะเป็นเบิกฤทธิ์อบตสาครนะครับเป็นการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย โดยการใช้ศอกนะครับน็อกคู่ต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นถ้วยใบเล็กนะครับ ได้รับเกียรติจาก แชมป์สจรุวันนะครับ ช่วงหลังนี่ก็เนื้อหอมนะครับ โปรโมเตอร์เมืองกรุงนี่ก็อยากอยากจะเสนอมวยในสังกัดชกนะครับ ไทยสจรุวัน ส่วนใบเล็กก็จะเป็น ทางด้านของเสี่ยบูลเพชรเชิงชายนะครับ นี่ถือว่า สร้างไอ้เจ้าเพชรเมืองกันตั้งแต่เล็กๆนะครับเพชรเมืองกันเพชรเชิงชาย พวกไอ้เจ้าสตังทองนะครับ สนับสนุนจนโอ้กลายเป็น มวยแม่เหล็กเลยครับทางด้านของเสี่ยบูลเพชรเชิงชายนะครับถือว่าเป็นโปรโมเตอร์ ของอำเภอกันทรลักษ์ที่ มีคุณภาพนะครับจะได้มอบถ้วย ให้กับนักมวยหลังจากจบคู่นี้เลยครับ ยกสามเลยครับ มวยเล็กครับแต่ว่าชกสนุกเลยครับ ยกสามยกสุดท้ายครับ โอ้ย โดนตัดล่างครับเพชรทองพูน สี่พันสี่พัน โอ้เวิร์ดครับเพชรทองพูน ดูลีลาของไอ้เจ้า เพชรรุ่งเรืองครับ เอายกสุดท้ายครับ เพชรทองพูน แซงครับ เพชรรุ่งเรืองมีน้ำเงินครับมาหมดยก สุดท้ายครับ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ไปไหนครับ เดี๋ยวเราชูมือแป๊บหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวไปชูผิดไม่ได้ <laughs> น้ำเงินครับ เพชรรุ่งเรืองมันก็ใจหายเหมือนกันนะครับ